ไทยไทย Mouth to Mouth
มาค่ะ ช่วงนี้ของเราไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้มาแบบสายมูกันบ้าง
ยังไงคะ
นะคะ มาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาแรงที่สุดในขณะนี้สำหรับบ้านเราเลย
อืม
นั่นก็คือไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับแห่งวัดเจดีย์นะคะ ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ก็จะมีศรัทธามหาชนเดินทางเข้าไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันเป็นจำนวนมากเลย รวมถึงมีการนำแบบรูปเคารพของไอ้ไข่ไปสร้างให้คนกราบไหว้บูชาตามวัดต่างๆเนี่ยมากมายหลายแห่งเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คือต้องบอกว่ารถติดไม่แพ้เอกมัยทองหล่อเลยจริงๆคือติดมากใช่ค่ะ
จริงเหรอ คือเส้นทางที่จะไปไปวัดตรงนั้นอะนะคะ
แล้วก็คือกลายเป็นธุรกิจแถวนั้นก็แบบเจริญรุ่งเรือง
อา ค่ะ
ร้านขายข้าวแกงนี่ตักไม่ทันเลย
จริงเหรอ เพราะว่า เพราะว่ามีประชาชนแห่ไปไหว้เยอะมาก
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อ้อ
น่าจะที่ดินแถวนั้นน่าจะราคาขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
อืม และที่สำคัญค่ะนี่
เห็นค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ค่ะ
อืม
เป็นแฟนคลับเขาอยู่
อืม
น้าแอ๊ดคาราบาว
อาน้าแอ๊ด
มาร้องเพลงแต่งเพลงให้กับไอ้ไข่นะคะ ชื่อเพลงว่าขอไหว้ได้รับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ให้กับไอ้ไข่
โน่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดดังแห่งยุคนี้เลย พร้อมกับถ่ายทำ เอ็ม วี กันด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมกันด้วยค่ะ
ด้วยศรัทธาแอ๊ดคาราบาวแต่งเพลงให้ไอ้ไข่นะคะ โอ้โห นี่แหละค่ะคุณคะ ในแอ๊ดคาราบาวของเรานะคะ ก็เรียกว่ายังได้ร่วมสืบสานศรัทธาของพี่น้องชาวไทยนะคะ ในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมา ขอไหว้ได้รับไอ้ไข่วัดเจดีย์นั่นเองนะคะ หรืออาจจะสั้นๆว่าเป็นพรไอ้ไข่ให้กับไอ้ไข่ด้วยนี่นะคะ
ค่ะ
ก็น้าแอ๊ดเขาก็บอกว่าหลายปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะนะ
อืม
มาจ้างให้เล่นดนตรีแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์นี่แหละ แล้วพอน้าแอ๊ดแกเนี่ยได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาต่างๆทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็เลยได้แต่งงานเพลงนี้ขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าสำหรับงานเพลงนี้เนี่ยนะคะ ขอไหว้ได้รับไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยเป็นเพลงในจังหวะแนวแบบสามช่าโจ๊ะๆกันหน่อยนะ ตามสไตล์ของคาราบาวค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของความเป็นมาความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเพลงเนี่ยยังมีการแอบเหน็บนะคะ ในเรื่องของนักการเมืองเอาไว้เบาๆ เอาไว้เรียกว่าเป็น
<chuckles>
เป็นลวดลายลายเส้นประจำของคาราบาวอะไรเงี้ย
เออ เป็นเป็นเป็นเสน่ห์ของเขาแหละต้องมีนิดนึง
นั่นแหละต้องนิดนึงนะ
นะคะ แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้าแอดได้เดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ ที่บริเวณจุดชมวิวอันนี้เป็นแบบจุดแลนด์มาร์คเลยนะคะ
อ่า
เป็นถนนเลียบชายทะเลระหว่างอำเภอสิชลกับขนอมสวยมากน้องแป้ง
สวยมากเหรอคะอืม
ค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ที่ผ่านมาซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นจำนวนมากเลย
โอ้โห
นอกจากการแต่งเพลงให้ไอ้ไข่ด้วยจิตศรัทธาแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยน้าแอ๊ดคาราบาวก็ยังเคยแต่งเพลงให้กับจตุคาม รามเทพชื่อเพลงว่าจตุคามรามทุ่ง
โอ้ ตอนสมัยนั้นดังมากใช่ไหม
นะคะ อ๋อในยุคเมื่อหลายปีก่อนนะคะสมัยที่แบบจตุคามรามเทพกำลังโด่งดังในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่จังหวัดลพบุรีน้าแอ๊ดเขาก็มีแต่งเพลงให้กับวัดผู้น้อยถ้าน้องแป้งสังเกตสติกเกอร์เศรษฐีเรือทอง
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
อ่าวัดนี้ก็จะโด่งดังเรื่องนี้นะคะก็
ค่ะๆอ๋อ
น้าแอ๊ดก็แต่งเพลงให้ใช่แล้วก็แบบมีคอนเสิร์ตของน้าแอ๊ดในงานประจำปีของวัดทุกๆปีเลยเหมือนกันื
เคยแต่งเพลงไว้เหมือนกัน อ มนี่แหละค่ะ
นะคะ
ก็เรียกว่าน้าแอ๊ด คาราบาวก็เคยทำผลงานเพลงนะคะ ให้ อ่า หลาย ๆ ครั้งเหมือนกันสำหรับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ
ค่ะ
ที่ โอ้โฮ ทำเพลงได้แบบหลากหลายมากในเรื่องของความเชื่อเองนะคะ
หลากหลายมากๆจริงค่ะ
ในเรื่องของสถานะเศรษฐกิจปัจจุบัน อะไรอย่างเงี้ย คือทำหลากหลายแนวจริง
อืม story ก็จะมาจากเรื่องราวของความจริง
ใช่
นะคะ
นะคะ ก็ถือว่าน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเพิ่งจะถ่ายทำกันไปอย่างที่พี่แก้วบอกก็คือ
ค่ะ
โอ้โฮ แถวนั้นน่ะคือเศรษฐกิจดีขึ้นมาก
ดีมากจริงๆ
ทั้งร้านอาหารร้านต่างๆนานา
ใช่ค่ะแต่ก็เท่าที่ดูก็คือไม่ไม่ได้มีการแบบว่าโกงราคาหรือว่าแบบถือโอกาสอะไรอย่างงี้นะคะก็คือยังขายกันราคาปกติแต่ว่า
ค่ะๆอืม อืม
ก็คือลูกค้าแน่นอืม
อืม ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เรียกว่า เอ่อ มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาก็เลยเอาของไปไหว้ เอาไปแก้บนกันบ้าง
แก้บนกัน
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือต้องอยู่ที่เราทำตัวเองด้วยนะ
ใช่ค่ะคือส่วนตัวเราก็ต้องสร้างบุญกุศลเพื่อที่จะแบบว่าผลักดันตัวเองให้แบบประสบความสำเร็จอย่างที่เราขอด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อา ใช่นะคะ รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงหลาย ๆ ท่านเลยก็เดินทางไปไหว้กันเยอะมาก
ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ทางนครเนี่ยแกก็บอกว่า โอ๊ย สมัยก่อนเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยคือเรียกว่าน้อยมากไม่มา แต่ตอนนี้คือเรียกว่าคนกรุงเทพแทบจะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไป
ค่ะ
นะคะ เยอะมากจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วัดวาอารามก็ขยายกันแบบใหญ่โตในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เป็นข่าวดังตอนนั้นก็คือคุณกาละแมเนาะ จุดประทัดตอนนั้นรู้สึกว่าเป็น
ค่ะไปจุดประทัดถวาย
เยอะมาก
กี่ล้านเสียงนะตอนนั้น
ประ เป็น เป็นล้านเนาะพี่แก้วเนาะตอนนั้นน่ะ
หลักหลักหลักสิบล้านไหม
เออ นะคะ ที่เขาจุดประทัดกันนะคะ ก็โอ้โฮ
ค่ะ
ถือว่าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะอืม
อืม
ไทยไทย Mouth to Mouth